ระวังช้าง โอ้ what the มึงทำอะไรอ่ะมึงทำอะไรอยู่บนนั้นอ่ะ เอาเอาเต้นหน่อยเออเออ เออนั่นแหละนั่นแหละโอเค โอ้นี่ไงนี่ไงนี่ไงเออเออ โยโยโยลุงลุงตัวนั้นอะไร อย่าไปทักเขาลูกอย่าไปทักเขา เฮ้ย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  มันไม่ไม่ใช่เพลงอะ ดีเจมันไม่เปิดเพลงหลอนซ่อนทาง เออทำไมเป็นเพลงทัดทองสาวล่ะครับ มันมีอะไรผิดปกติวะ โอ้ โอ้เห็นละเห็นของผิดปกติละ เอออันนี้ไม่น่ากลัวโอ้โอ้ ทำไมวะกูจะโดนปัดปะเนี่ยอย่าอย่าเพิ่งปัดอย่าเพิ่งปัดกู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  โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวข้างหน้าก็มี เอาไงดีวะกูเลี้ยวขวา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 